สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 13 หน้า 80 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.5 เล่ม 2 อยู่กันในบทที่ 6 เรื่องของเส้นขนานนะคะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ อยู่ในเรื่องของการพิจารณาเส้นขนาน ซึ่งเราจะตรวจสอบเส้นขนานได้โดยดูจากมุมแย้ง และมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง และมีข้อกำหนดดังนี้นะคะ เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกัน ถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน หรือถ้าขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ 180 องศา คือทุกคนสามารถพิจารณาจากมุมแย้งนะคะ ต้องมีขนาดเท่ากัน หรือขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั้นต้องบวกกันแล้วได้ 180 องศานั่นเองนะคะ จากข้อสรุปตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดหน้านี้พร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ข้อที่ 1 นะคะ โจทย์กำหนดเส้นตรงกขและเส้นตรงคง โดยมีเส้นตรงจฉเป็นเส้นตัดขวางนะคะ ข้อนี้โจทย์ให้มุมแย้งมาคือมุม 65 องศาตรงนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นข้อนี้เราจึงสรุปได้เลยนะคะว่า เส้นตรงกขและเส้นตรงคงนั้นขนานกันนั่นเองค่ะ เหตุผลก็เพราะมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ต่อมาข้อ 2 นะคะ โจทย์ให้ส่วนของเส้นตรงชซและส่วนของเส้นตรงชย โดยมีส่วนของเส้นตรงดตเป็นเส้นตัดขวาง และให้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางมานะคะ ทีนี้เราจะตรวจสอบโดยการนำ 100 องศาบวกกับ 80 องศานะคะ ซึ่งจากตรงนี้นั้นบวกได้ 180 องศา ทำให้เราสรุปได้ว่าส่วนของเส้นตรงคู่นี้นั้นขนานกัน เพราะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ 180 องศานั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 นะคะ โจทย์กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD นะคะ โดยมีส่วนของเส้นตรง EH เป็นเส้นตัดขวาง และโจทย์กำหนดมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางมาให้นะคะ เราก็พิจารณาโดยการนำ 120 องศาบวกกับ 55 องศา ซึ่งจากตรงนี้บวกกันได้ 175 องศา เราจึงสรุปได้เลยนะคะว่า ส่วนของเส้นตรงคู่นี้นั้นไม่ขนานกัน เหตุผลก็เพราะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันไม่เท่ากับ 180 องศานะคะ ต่อมาข้อ 4 โจทย์กำหนดเส้นตรง KL มาให้นะคะ และเส้นตรง MN โดยมีเส้นตรง OR เป็นเส้นตัดขวาง และให้มุมแย้งมาคือ 93 และ 96 องศา ข้อนี้เราจึงสรุปได้เลยนะคะว่าเส้นตรงคู่นี้ไม่ขนานกัน เหตุผลก็เพราะว่ามุมแย้งนั้นมีขนาดไม่เท่ากัน ต่อมาข้อที่ 5 นะคะ โจทย์กำหนดเส้นตรงคอรอและเส้นตรงบน โดยมีเส้นตรงยวเป็นเส้นตัดขวาง และให้มุม 125 องศาตรงนี้มานะคะ ซึ่งเป็นมุมแย้ง จะเห็นว่ามีขนาดเท่ากัน เราจึงสรุปได้เลยนะคะว่าเส้นตรงคอรอนั้นขนานกับเส้นตรงบน เหตุผลก็เพราะว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์กำหนดส่วนของเส้นตรง YO และส่วนของเส้นตรง KE โดยมีส่วนของเส้นตรง TV เป็นเส้นตัดขวาง และให้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางมานะคะ เราก็พิจารณาโดยการนำ 87 บวก 96 ซึ่งจากการบวกแล้วจะได้เท่ากับ 183 องศา เราจึงสรุปได้เลยนะคะว่าส่วนของเส้นตรงคู่นี้นั้นไม่ขนานกัน เหตุผลก็เพราะว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ไม่เท่ากับ 180 องศานั่นเองนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้า 80 หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ